เอาละคุณผู้ชม มาดูในเรื่องข่าวร้อนกันหน่อยคุณฝ้าย
ร้อนมากคือร้อนจริงๆ
เอายังไงดีเอายังไงดีกกต.เนี่ยยังไงดี
ยังไงดีนั่นน่ะสิเกิดการตั้งคำถามถึงกกต.ค่ะตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งมาแล้วนะก็พยายามจะมีคนเบรกว่าเนี่ยปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วกกต.เนี่ยบอกว่ามันไม่มีปัญหาแน่นอนเขาอาจจะอุดรูรั่วแล้ว
ผมก็
แต่ปรากฏว่าพอวันเลือกตั้งโอ้โห
ยังไงฮะ โอ้โหคุณฝ้ายไปเลือกตั้งไหมวันนั้น
ไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
คือมันเห็นปัญหาขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยเนี่ยก็คืออาจจะเป็นน้องที่เขามาเป็นมือสมัครเล่นอะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ประจำอะของกกต.
เข้าใจแต่มันก็ผ่านการอบรมมาแล้วนะ
ใช่คือมันต้องผ่านการเทรนการอบรมมาแต่เผอิญว่าคือเหมือนน้องก็ยังให้คำแนะนำที่ดูเหมือน ตะกุกตะกักจนเราไม่มั่นใจว่าสรุปถูกไหม น้องคะถูกไหมถูก
เอาละนี่แหละ คือเราต้องบอกว่าในพื้นที่400หน่วยเนี่ยนะฮะ400 เขตมีมากกว่า400หน่วยแน่นอนเพราะว่าแต่ละเขตก็จะมีมากกว่า1หน่วยทีเนี้ยมันก็กลายเป็นว่ายังไม่นับรวมกับเรื่องของคะแนนที่ไม่เท่า
ค่ะ ใช่ โอ้โหนี่หลายพื้นที่เลยนะ
และยังไงกันต่อเนี่ยก็เลยทำให้ว่าพอเรื่องของความไม่พอใจเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะทางนายกรัฐมนตรีเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ตอบคำถามอะไรชัดเจนมากนะครับเพราะตัวนายกเองเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็รอกกต.รับรองผลอยู่แต่ในมุมของการที่นั่งนายกนะตอนนี้เนี่ยก็มองว่าจะต้องมีการดูแลเรียกร้องให้สถานการณ์อยู่ในความสงบนะฮะคุณผู้ชมฮะเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็มีการกล่าวถึงกรณีที่หลายพื้นที่นะครับเรียกร้องให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ คือเบื้องต้นเนี่ยพอเรารู้ว่าคุณอนุทินเนี่ยนะฮะกำชับเนี่ยไปอยู่ที่มหาดไทย
ค่ะ
มหาดไทยก็น่าจะคุมกันได้เยอะนะคุณฝ้าย
ค่ะ
ทั้งฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยดูแลสถานการณ์และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีข้อสงสัยหลายคนเวลาพูดบอกว่าให้ฝ่ายปกครองดูแลเนี่ยหลายคนก็กำลังจะคิดว่าเอ๊ะเหมือนใช้อำนาจในหน้าที่หรือเปล่า
อืม
แต่ในความเป็นจริงก็คือต้องฟังทั้งสองฝั่งก็คือให้ทางฝั่งฝ่ายปกครองดูแลด้วยและก็ประชาชนที่มีข้อสงสัยก็ไปอำนวยความสะดวกประชาชนด้วยก็คือทั้งสองฝ่ายก็คือดูแลให้เท่าเทียมกันนะฮะ ส่วนทีเนี้ย เนื่องด้วยว่าอีกหมวกหนึ่งของคุณอนุทินคือนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยและก็นั่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ใช่
มีคนก็ไปถามบอกว่าเอาไงนายก นับใหม่ไหม
นับใหม่ไหมเพราะว่าเกิดข้อสงสัยในหลายๆพื้นที่พี่น้องประชาชนพอมีจุดแรกเริ่มอะค่ะพื้นที่อื่นๆก็แบบเอ๊ะของฉันก็มีนะสรุปว่าผุดเป็นดอกเห็ดแล้วตอนนี้ปัญหา
ของเธอก็มีของฉันก็มีเอาของเธอก็มีก็เลยกลายเป็นว่ามันมีแฮชแท็กนับใหม่ทั้งประเทศ
มีกันหมดเลย ค่ะ
กลายเป็นว่าพอเรื่องนี้ไปถามนายกหนู
นายกว่าไงคะ
บอกว่า แหมคำตอบเป็นคำตอบแบบ feel นางงาม คำตอบนางงามจะบอกว่าจะนับคะแนนใหม่หรือไม่
อืม
ก็แล้วแต่ทางกกต.
อืม
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้พิจารณาเว้นอยู่ตรงนี้ภายใต้กรอบของกฎหมาย
ค่ะ
คือเราเข้าใจว่าแหมเดี๋ยวจะหาว่าผมไปเสียดสีท่านนายกแต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าพอกติกาเนี่ยอำนาจในการนับคะแนนอยู่ที่กกต.มันก็เหมือนว่ามันก็ถูกต้องอะไรที่ต้องโยนไปให้กกต.ในการพิจารณา
เพราะเขาเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเลือกตั้ง
แต่ มันกลายเป็นว่าพอมีการตั้งคำถามโอ้คุณฝ้ายมันมีหลายประเด็นนะบางพื้นที่สมมตินะ
อืม
ถ้าเราไปเลือกตั้ง
ค่ะ
แล้วไปเลือกบัตรที่เป็นสส
ค่ะ
เราจะได้บัตร2ใบมา
ใช่
คือเขียวกับตัวชมพู
ใช่ใช่
สมมติถ้าเวลานับเนี่ยจำนวนบัตรต้องเท่ากันถูกต้องไหม
ใช่เพราะว่าสมมุติถ้าคนมาเลือกตั้ง100คนบัตร2ใบนี้มันจะต้องถูกแจกออกไปอย่างละ100ใบ
มันก็ต้องเท่ากันแล้วเวลานับออกมาแล้วก็ต้องเท่ากัน
ใช่ ใช่
ไม่ว่า2ใบนี้จะไปบัตรดีบัตรเสียต้องเท่ากัน
ใช่
บางเขตบัตรสสเขตกับบัญชีรายชื่อ ไม่เท่ากันด้วย
มันเป็นไปได้ไหมอยากจะเลือกแค่ใบเดียวใบหนึ่งเก็บกลับบ้าน เป็นไปได้ไหม
ของที่ระลึกเหรอ ซูวีเนียร์ไหม
นี่อ้าวบางคนเขาคิดอย่างนี้
<laughs>
เลือกอะตั้งใจสมมุตินะอยากจะเลือกแต่พรรคแต่ไม่มีสสในดวงใจ
อ๋อเหรอ
ได้ไหม
แต่มันก็ต้องส่งคืน <laughs> มันก็ต้องส่งคืนนะ
นั่นน่ะสิก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต่างกันอย่างนี้